เวลาที่เราจะได้ทำงานจริงๆอะบางทีมันคือช่วงหลังเลิกงาน ล่าสุดก่อนออกอะคือประมาณ สิบสาม แบรนด์
สิบสาม
ก็ทีม marketing มี only one
ทีมเหรอครับ
เวลามีคนโทรหาพี่พี่ก็จะแบบ อ๋อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้น้องมิ้นส่งเมลให้นะคะ มิ้นก็คือชื่อของกูเองจ้ะ
<laughs>
ค่ะ นี่ณิชนันท์ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวให้น้องในทีมส่งเมลให้นะคะ กูเองจ้ะ
อยากให้พี่แหยมช่วยสรุปให้หน่อยครับว่างานแต่ละที่เหมาะกับคนแบบไหนบ้างครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมีงานเข้า รายการนี้นะครับเป็นรายการที่จะชวนคนทำงานที่มีงานเข้ามาเมาเรื่องสุดจะทนของคนทำงานกันครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับเป็นคนที่ผ่านองค์กรมาหลากหลายรูปแบบมากครับเอเจนซี่ เอส เอ็ม อี สตาร์ทอัพองค์กรใหญ่ครบถ้วนนะครับถ้าเปรียบกราฟชีวิตเนี่ยเป็นเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเหมือนรถไฟเหาะเลยคือผ่านทั้งงานหลากหลายรูปแบบแล้วก็คนหลากหลายรูปแบบมากเขาจะมีวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงที่เขาเจอนะครับตอนนี้เราอยู่กับเขาแล้วครับขอเชิญพบกับพี่แหยมครับ
สวัสดีค่ะ แหยมนะคะ ณิชนันท์เพ็ญพิทักษ์กิจค่ะ
โอเคครับงั้นเริ่มต้นให้พี่แหยมแนะนำตัวเองสั้นๆครับการศึกษาประวัติการทำงานหน่อยครับ
โอเค พี่ก็จบโรงเรียนสตรีวิทยาเนาะ แล้วก็อยู่บัญชีจุฬาภาคการตลาดนะคะ ในปตรี ปโทก็คือเรียนคณะ Digital Marketing นะคะ ที่ University of Southampton เคยทำงานอยู่เอเจนซี่โฆษณาค่ะ แล้วก็เป็น Marketing อยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แล้วก็เคยทำสตาร์ทอัพ ปัจจุบันทำงานเป็น Marketing อยู่ที่บริษัท เอฟ เอ็ม ซี จี ที่หนึ่ง
ถ้าเกิดว่าให้พี่แหยมนิยามตัวเองในฐานะคนทำงานสั้นๆสามข้อ
อืม
สามข้อนั้นจะมีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกคือเชื่อตัวเอง จริงๆมันจะมีแบบ voice หลายอย่างเนาะแบบสมมติว่าเราไปปรึกษาใครในเรื่องการทำงานเลยเป็นหลักแหละแบบเฮ้ยเราทำงานที่นี่ดีไหมหรือว่าแบบเราควรจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ดีไหมอะไรเงี้ยคือคนที่เหมือนมาให้คำปรึกษาเราอะเขาก็จะ
อืม ครับ
based on
ชีวิตเขาอืมครับ
story ชีวิตเขาถูกไหมพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าเราแบบควรเชื่อสิ่งลึกๆแบบ gut feeling ของตัวเองอะว่าแบบมันจะดีอะไรเงี้ย
อืม ก็คือข้อแรกเราเราสัมผัสเองเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
เราสัมผัสเองใช่เชื่อเชื่อตัวเองดีที่สุดค่ะข้อสองก็คือรับการเปลี่ยนแปลงจริงๆทุกอย่างอ่ะมันแบบเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันแบบไม่สามารถยึดได้ว่าแบบเฮ้ยวันนี้คือแบบคนนี้โคตรดีแล้วมันจะแบบดีไปตลอดหรือแบบวันนี้คนนี้โคตรแย่แล้วเขาจะแย่ไปตลอดแต่ละคนก็เจอก็มี
โอเคครับ อืม อืม
background มาไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย situation มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาต้องให้โอกาสเขาแบบบางทีสิ่งที่เขาพูดมามันอาจจะแบบเปลี่ยนแปลงไปได้หรือแบบเขาอาจจะเป็น thinking ของเขาณจุดนั้น
อืม
อืมจุดเดียวอะไรเงี้ยอันที่สามคือพี่พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องของการแบบมี
โอเคมันสุดท้าย
can do attitude อะอย่าไปคิดว่าแบบทำไม่ได้ถ้าเกิดยังไม่ได้ลองทำอะไรอย่างเงี้ยคือโลกเนี้ยในปัจจุบันอะคือแบบ you อยากทำอะไรอะ you ก็แบบเหมือนมันมี Google มันมีทุกอย่างมันมีคนที่แบบมันง่ายมากถ้าเกิดว่า
อ่ามันง่ายขึ้น ครับ
you you คิดว่า you ทำได้อะแค่แบบไป search หาหรือว่าแบบไปหาคนที่ปรึกษาที่แบบรู้เรื่องนั้นๆนะมันก็แบบทำได้แล้วเงี้ยมันไม่ได้แบบยากเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ตั้งเป้าไว้ก่อนว่าแบบทุกอย่างมันเราสามารถทำได้
อืม สามอย่างนี้รวมกันเป็นตัวพี่แหยมทุกวันนี้ใช่ไหมครับเชื่อมั่นในตัวเองรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็
ใช่ค่ะ
can do attitude จริงผมว่าเรื่องนี้หลักๆเป็นประโยชน์มากกับคนที่กำลังสงสัยว่าตัวเองเข้าไปทำงานกับองค์กรรูปแบบไหนดีเนาะทีนี้ก็เลยอยากถามพี่แหยมครับว่าสไตล์การทำงานหรือวัฒนธรรมองค์กรแต่ละที่อะไรเงี้ยครับมันแตกต่างกันยังไง
อืมค่ะ อืม เริ่มที่แรกเลยใช่ปะเป็นแบบเอเจนซี่โฆษณา ก็ feel แบบจบใหม่ค่ะอยากเป็นแบบว่าเอเจนซี่สาวแบบ
ครับ
digital planner อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
คือไว้มันจะเป็นแบบทุกคนแบบ active ตลอดเวลา
อืม
คือหามรุ่งหามค่ำ no โอ ที
อะไรเป็นสิ่งที่ drive เราตอนนั้นครับให้แบบไม่มี โอ ที ด้วยซ้ำอะ
มันเป็นแบบงานแรก แล้วคือตอนนั้นแบบกำลังแบบไฟแรงมากแบบเอเจนซี่สาวอะไรเงี้ย
เอเจนซี่สาว
อยากทำให้แบบ result มันดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนอยากพิสูจน์ตัวเองด้วยว่าแบบเฮ้ยเราแบบทำได้เยอะขนาดไหนวะแบบงานแรกอะไรเงี้ย
อืมพี่ว่าจุดเด่นของการทำงานในรูปแบบเอเจนซี่อย่างเงี้ยในองค์กรแบบเนี้ยครับมันคืออะไรตอนนั้นครับ
อืม เราจะได้รู้แบบหลากหลายมากๆ เหมือนเราเป็นแม่ที่มีลูกเลี้ยงหลายๆคนอะ
ลูกคือลูกคือ
ลูกคือ product ลูกคือแบบลูกค้าแบบสินค้าเออเอออะไรทำนองนั้น
อ๋อ อ๋อลูกค้าลูกค้าโอเคครับ
เราจะได้รู้แบบหลากหลาย industry มาก คือสมมติว่าลูกค้าเราคือสมมตินะร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ครับ
เราก็ต้องไปศึกษาแล้วว่าแบบคู่แข่งของลูกค้าเราอ่ะมีใครบ้างตอนนี้แต่ละคนทำ
อืม
strategy อะไรอยู่บ้าง แล้วเราล่ะ เราจะเข้าไปแบบโดดเด่นในจุดไหนอะไรเงี้ย
อีกด้านหนึ่งที่รู้สึกว่าอาจจะเป็นข้อเสียละกันอาจจะเป็นจุดที่รู้สึกว่าไม่ได้ถูกใจนักกับเอเจนซี่คืออะไรครับ
อืมก็คือด้วยความที่แบบทุกอย่างมันค่อนข้าง run เร็วใช่ป่ะแบบมีประชุมแทบทุกวันทั้งประชุมกับลูกค้าแล้วก็
อืม
internal อะไรเงี้ยเวลาที่เราจะได้ทำงานจริงๆอ่ะบางทีมันคือช่วงหลังเลิกงานพี่ถืออ่ะล่าสุดก่อนออกอ่ะคือประมาณสิบสามแบรนด์
สิบสามคนเดียวเหรอครับ
เออใช่กับแบบกับพี่หัวหน้าอีกคนนึงคือแบ่งกันคือตอนนั้นอย่างที่บอกว่ามันใหม่มากไงทุกคนยังไม่รู้ว่า
โห
way of work มันคือต้องยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
ร่างแทบแตกไปเลยจ้ะก็คือเหมือนกับว่าฉันได้ทำงานในตอนที่เลิกงานก็คือ Getsunova หนึ่ง ก็คือแบบว่าทำงานตอนที่เลิกงานแต่ก็คือข้อเสียก็คือย้อนแย้งกันนิดนึง
<laughs> ย้อนแย้งกันนิดนึงนะ งงๆแต่ก็เกิดขึ้นจริง
ก็คือข้อเสียก็คือมารดาพี่ก็ได้ด่าทอพี่
<laughs> มาดาดาทอ
ให้พี่แบบมารดาพี่ได้ด่าทอพี่ให้พี่กลับบ้านไปนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ได้กลับแต่ว่าก็ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พี่กลับบ้านเร็วขึ้นเนื่องจากพี่หลับใน
อืม เฮ้ย
เออพี่ขับรถแล้วพี่ก็หลับในแต่เป็นการหลับในช้าก็คือว่าพี่ค่อยๆ <laughs> พี่ค่อยเหยียบเบรกแล้วพี่ก็ติดไฟแดงอย่างนั้นตลอดไปเพราะพี่หลับ
นะตอนนั้น คืออะไรนะฮะ อ๋อหมายถึงว่าอ่าไม่ได้หลับในระหว่างขับขับอยู่แล้วเอื้อลงไปอย่างนี้
อ่า ใช่ฉันหลับในแต่ฉันเหยียบเบรกไงถ้าฉันหลับในแล้วฉันฉันเหยียบคันเร่งคือฉันเสียชีวิตลงแล้วก็รถคันหลังก็บีบแตรว่าแบบเออเสียชีวิตหรือเปล่าเชิญไปต่ออะไรอย่าง
เฮ้ย เป็นนาฬิกาปลุกเป็นนาฬิกาปลุกเป็นนาฬิกาปลุก
เป็นนาฬิกาปลุกก็คือใช่จ้ะพี่ก็ยังมีชีวิตอยู่
โอ้ผมเป็นมารดาพี่ผมก็ไม่โอเคเหมือนกัน
เออมานะพี่ก็เลยแบบด่าทอพี่นะจุดนั้นคือแบบงานค่ะดิฉันแบบเกิดมาเพื่อทำงานชีวิตนี้อะไรเงี้ยงาน
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ
โอ้
ครอบครัวสิบห้าเพื่อนห้าไม่มีสามีตอนนั้น
ความรักอ้าม
<laughs> ไม่มีความรักค่ะตอนนั้นใช่โฟกัสกับเรื่องงานค่ะ
โอเคนะโอเค โอเคฮะอ่ะงั้นขยับมาที่ต่อไปครับ
ที่ต่อไปก็คือพี่ไปทำเป็น Marketing ให้บริษัท เอส เอ็ม อี เล็กๆ ที่หนึ่งก็กลางๆอ่ะมันคือร้านอาหารไง
อ๋ออย่างองค์กรเล็กๆอ๋อ
ก็คือจะมี Head Office อ่าใช่กับมีแบบแก๊งที่เป็น
operation อะไรอย่างนี้อีกหลักร้อยโอเคครับ
Operation อีกประมาณหลักร้อยอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็คือเข้าไปใน
ครับผมอืม
position ที่เป็นแบบ Marketing Manager อ่าก็ดูแบบว่า
อืม
เฮ้ยเธอแบบว่าเป็น Marketing Manager ในอายุแบบว่า
เป็น manager แล้วว่า
ยี่สิบ แบบ ยี่สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยเออก็ดูแบบ
โอ้ยใสๆอยู่เลย
ก็ดูแบบใสๆ ก็คือเข้าไปด้วยความไม่รู้ว่าเข้าไปปุ๊บ ทีมที่เขาพูดก็คือนี่ฉันเองหนึ่งคน ก็ทีม Marketing มี only one
ทีมเหรอครับสิ่งนั้นเรียกว่าทีมเหรอฮะ
ทีม ทีมใช่เวลามีคนโทรหาพี่พี่ก็จะแบบอ๋อสวัสดีค่ะอ๋อค่ะเดี๋ยวให้น้องส่งเมลให้นะคะอ๋อเดี๋ยวให้น้องมิ้นส่งเมลให้นะคะมิ้นก็คือชื่อของกูเองจ้ะ
แล้ว
แล้วก็อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเออค่ะนี่นิชนันค่ะอ๋อเดี๋ยวให้น้องในทีมส่งเมลให้นะคะ
<laughs>
กูเองจ้ะ
งั้นในทีมเราตอนนี้ก็มีนิชนันมีแหยมแล้วก็มีมิ้นท์ด้วยอีกคนหนึ่ง
มี มีมินแล้วก็มีน้องในทีมอีกคนนึง
น้องในทีมอีกคนหนึ่งโอเค
อ่าก็คือเราจะไม่พูดชื่อ
รวมเป็นสี่นะรวมเป็นสี่
ลงไปสี่คนไวบ์การทำงานมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย คือมันก็จะมีแบบเราได้เจอคนที่แบบหลากหลายขึ้น
อืม
ด้วยความที่พี่แบบอยากรู้ใช่ป่ะพี่ก็จะมีวันหนึ่งเลยที่แบบพี่ไปเป็นพนักงานเลยเว้ย ก็คือใส่ชุดเดียวกับน้อง แล้วก็เข้าไปว่าแบบอยากรู้ว่าลูกค้าสั่งอะไร
โห
มันมีปัญหาอะไรที่มันเสิร์ฟไม่ทันเสิร์ฟไม่ทันจริงไหม หรือว่าแบบคนเราไม่พอจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย เข้าไปจอยเลยแล้วก็แบบเหมือนก็ต้องทำ research กับทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งกับน้องพนักงานอะไรเงี้ย มันก็จะเป็น feel แบบโลกมันกว้างมากเลยแบบกว้างออกมาจากการทำเอเจนซี่อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม จุดเด่นของงานพานนี้เป็นไงบ้างครับ
มันเปิดโลกพี่ในอีก way หนึ่งเลยเอเจนซี่มันเหมือนว่าเราเป็นแม่แล้วมีลูกเลี้ยงหลายคนใช่ป่ะ
อืมครับ
พอ marketing ปุ๊บมันเหมือนเราอะเป็นแม่แท้ๆของลูกหนึ่งคน คือมันมีความแบบ
<laughs> ก่อนหน้านี้เป็นการรับเลี้ยง
รับเลี้ยงเพราะเราดูเพราะเราดูแค่part
รับเลี้ยงมาเป็นลูกบุญธรรม
commu ไง อ่าใช่ดูอันนี้คือแบบ
อ๋อนิดเดียวแต่นี้เราดูทุกส่วนของเขาเลย
ทุกส่วนไปเลย ดูตั้งแต่เรื่องการตั้งราคา การทำโปรโมชั่น การทำเมนูใหม่
อ่ะแล้วด้านที่ไม่ถูกใจล่ะครับ
เราทำงานโดยตรงกับเจ้าของ พี่เจ้าของปุ๊บ แล้วก็ฉันเลย มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย
ก็คือไม่ได้ไม่ได้ผ่านหัวหน้าไม่ได้ผ่านอะไรอย่างนี้
อ่า ไม่ได้ผ่านหัวหน้าไม่ได้ผ่านอะไร ก็คือมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือแบบสมมติว่ามีอะไรอะเราสามารถ direct ถึงเขาได้เลยแบบอ่ะ
ง่ายหน่อย
อันนี้ค่ะพี่ ตรงนี้มีปัญหาค่ะ ตรงนี้อยากให้แก้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
จิ้มปุ๊บสะดุ้งเลยทันที
จิ้มปุ๊บสะดุ้งเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
แต่ว่าข้อเสียก็คือพี่หัวหน้าที่พี่ไปเจออย่างเงี้ยเขา success มากในเรื่องของการที่แบบเขาเชื่อ gut feeling ตัวเองทำงานใน way ที่ว่าเราเสนอเขาไปอ่ะเราต้องแบบรู้ใจเขาว่าแบบมี trick ตรงไหนที่จะแบบทำให้เขาซื้อ
อื ม ก็คือจริงๆการทำงานรูปแบบเนี้ยพอมันขึ้นตรงกับคนคนเดียวหรืออะไรเงี้ยมันก็คือเราต้องปรับให้เข้ากับเขาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหมงั้นที่ต่อไปครับเป็นไงบ้างครับหลังจากทำตรงนั้นมา
ใช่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  พี่ก็ไปเรียนต่อประมาณปีกว่า
อ๋อ
ไปเรียน digital marketing
อ๋อคือรู้แล้วว่าชอบด้านนี้แล้วชอบ marketing แล้ว
เออ เออคิดว่าแบบชอบ marketing แล้วแล้วก็อยากไปขยี้ในส่วนของแบบดิจิตอลอยากรู้ว่าแบบชาวบ้านชาวเมืองอื่นอ่ะเขาแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยชาวบ้านชาวเมืองอื่นโอ้ยจริงๆมีพี่ที่สนิทกันเขาทำสตาร์ทอัพพอพี่กลับมาก็คือไปนั่งคุยกับเขาเหมือนแบบคุยชิวๆอะไรเงี้ยสองชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ยอินมากตอนนั้นแบบไปค่ะพี่แอปเรามันไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ
ชาวบ้านชาวเมืองอื่น ครับ ก็เลยได้ไปทำงานกับเขาตอนนั้น่ทำงานในหน้าที่อะไรครับ
ใช ก็เป็น marketing เหมือนเดิม แต่จริงๆอ่ะคือด้วยความที่แบบมันเล็กมากๆเนาะแล้วมันแบบเพิ่งเกิดอ่ะคือแต่ละวันอ่ะทำอะไรก็ได้ มันจะทำให้แอปมันดีขึ้นอะ
Job description ของพี่คือทำอะไรก็ได้เหรอครับเพื่อให้งานดีขึ้นเพื่อให้แอปดีขึ้นแล้วตอนนั้นทำอะไรบ้างครับ
ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ ใช่ใช่ จดทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นสตาร์ทอัพนู่นนี่นั่นไปจนถึงแบบ pitching ทำ
อ๋อ
deck มี feature อะไรที่แบบมันควรเพิ่มเข้าไปบ้าง เข้าไปดูมันอยู่ตลอดนะเข้าไปดูแอปอยู่ตลอดเฝ้าดูการเติบโตของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือถ้าเป็นแม่เนี่ยลูกคนนี้เป็นยังไงครับ
ลูกคนนี้เป็นลูกลูกรัก
ลูกรักเลย
เป็นลูกรัก
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ยังแบบ check up บ่อยๆอะไรอย่างนี้อ๋อ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วใช่ใช่ซึ้งไหมต้องซึ้งไหม
อ่ะข้อดีของการทำงานกับสตาร์ทอัพเป็นไงบ้างครับ
เหมือนเป็นช่วงปล่อยของอะทุกอย่างที่เราสั่งสมมาที่เราแบบเคยรู้มาหรือว่าแบบความรู้ที่เราเคยได้รับมา
อืม
คือสามารถมาแบบลงกับจุดนี้ได้เยอะเลยอะมันไม่มี barrier จำกัดว่าแบบเฮ้ยอันนี้ห้ามทำหรืออันนี้ต้องขออนุญาตใครก่อนหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
you มีของอะไรเท่าไหร่ you ปล่อยมาเลยตรงเนี้ยไปงั้นเราวันนี้เราไปขายเลยก็ขับรถออกไปเลยอะไรเงี้ย
ตัดสินใจกันตรงนั้นแล้วก็ทำทันทีอะครับ
เออใช่ด้านที่ยากหน่อยอ๋อพี่ว่ามันคือการแบบทำให้คนอื่นอะเชื่อเหมือนที่เราเชื่อเว้ยความเป็นสตาร์ทอัพอะ
อืม
pain point มันน่าจะอยู่ตรงจุดนี้อะไรเงี้ย คือมันก็เป็น challenge เนาะว่าเราจะทำยังไงให้แบบเขาเชื่อในเหมือนกับที่เราแบบเข้าใจอะไรเงี้ย
ที่ต่อไปเป็นยังไงบ้างครับ
ที่ต่อไปก็คือเป็น Marketing ในบริษัท เอฟ เอ็ม ซี จี เนาะ ก็คือเป็นแบบบริษัทที่แบบสเกลใหญ่
อืม
พี่อินนะกับที่เนี่ย แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่แบบพี่น่าจะแบบไปต่อได้ยาวๆ
อืม
มันเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งอะคือเนื่องจากแบบมันก็จะมีความแบบ hierarchy เยอะขึ้นใช่ไหม จากที่เราเคยแบบว่าเป็นพี่ใหญ่สุด
อืม
หรือว่าแบบเป็นพี่ค่อนข้างโตที่แบบสตาร์ทอัพหรือ SME อะไรเงี้ย
ครับ
พอมาที่เนี่ยคือเรากลายเป็นแบบจิ๋วสุด
น้องเล็กสุดเหรอครับ
น้องเล็กสุด ช่วงแรกก็มีความแบบเขาจะช็อกนิดหน่อยอะไรเงี้ย เอ้ยทำไมความรับผิดชอบเรามันลดลงค่อนข้างเยอะเลยอะไรเงี้ยการที่
อ๋อ
you จะเสนอขายงานอะไร มันไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะ แต่ว่าทุกอย่างมันต้องแบบมี
อืม
reasonable อ่ะ มีมี data support มีข้อมูล
อืม
support ว่าแบบทำไมถึงเสนอแคมเปญนี้ หรือว่าทำไมถึงอยากทำแบบนี้อะไรเงี้ย มีเรื่องของตัวเลขแล้วก็แบบมีแบบหลาย ๆ ฝ่ายมาก ๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่แบบมาช่วยเราเพื่อ support อะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็ภาพรวมก็คือเป็นระบบมากขึ้นเนาะ
เป็นระบบมากขึ้นถูกต้อง
ทั้งตัว ผลงานแล้วก็การทำงานด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับข้อดีข้อเสียของที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ใช่ใช่ ข้อดีก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือว่าพี่ว่าแบบพอทุกอย่างมันเป็นระบบอ่ะมันมีแบบเหตุผลรองรับอะไรเงี้ย
อืม
ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิดอ่ะมันจะบอกได้ว่าแบบเออมันมาจากจุดไหนอ่ารู้เลยเพราะมันแบบเป็นขั้นตอนเนาะ
อืม รู้เลยทันทีอืม ครับ
ข้อที่จะไม่เหมือนกับพวกแบบบริษัทเล็กๆ ก็คือ สมมติว่าเราคิดอะไรมันไม่ได้แบบพรุ่งนี้ทำได้เลยอ่ะ
อืม
you ต้องแบบไปหาข้อมูลมา support ก่อน you ต้องทำ presentation ก่อน you ต้องขายงานหัวหน้าก่อนแบบหัวหน้าแล้วก็ไปอีกหลาย ๆ ขั้นอะไรเงี้ยว่าแบบสิ่งนี้มันแบบควรจะเกิดขึ้นไหม
ตัวใหญ่ก็เวลาก้าวแต่ละทีก็ต้องมั่นคงหน่อยมั่นใจห่น่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช ใช่ใช่
ถ้างั้นอยากให้พี่แอมช่วยสรุปให้หน่อยครับว่างานแต่ละที่เหมาะกับคนแบบไหนบ้างครับ
ที่แรกเอเจนซี่โฆษณาพี่ว่าเหมาะกับคนที่แบบ hyper
hyper เลยเพราะตอนนั้นเนี่ยต้องมีจิตวิญญาณของสาวดิจิตอลหน่อย
พร้อมลุย ต้องมีจิตวิญญาณใช่ใช่โอเค
ที่ที่สองครับ
ที่ที่สองคือพี่ขอรวบละกันอย่างแบบ SME กับ Startup อะอาจจะเหมาะกับคนที่แบบ พวกเราพร้อมจะลุยและสามารถแบบว่าทำงานด้วยตัวเองได้
เพราะว่าอันนั้นคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเลยเท่านั้นโอเคครับแล้วก็มาสุดท้ายที่ปัจจุบัน
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะใช่ใช่ สุดท้ายที่ปัจจุบันอาจจะเหมาะกับคนที่แบบว่า ชอบความแบบมีเหตุมีผล reasonable เป็นขั้นเป็นตอนอะไรอย่างเงี้ยอืมมั่นใจมี
อืมมั่นใจมี Data รองรับ
data รองรับ
ใครสนใจแบบไหนก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้ครับ
ใช่ประมาณนั้น
ซึ่งจริงๆก็น่าจะมีเรื่องคนมีเรื่องบรรยากาศการทำงานอื่นเกี่ยวข้องด้วยแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นได้เนาะสมมุติว่าเปรียบการทำงานเป็นกราฟสักเส้นหนึ่งที่มันแบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยกราฟการทำงานของพี่แหยมหน้าตาเป็นไงบ้างครับ
พี่ว่าพี่เนี่ยเลยจุด peak ของชีวิตพี่ไปแล้ว เออ มันอาจจะแบบ
คือคือลงมาแล้ว
มันจะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วตอนนี้ก็คือแบบลงแล้ว ตอนนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าแบบพวกเราพร้อมจะลุยอะชีวิตแบบ
อืมคือชันอย่างนี้
งาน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 อะไรอย่างเงี้ย สัมภาษณ์ตั้งแต่ตอนที่ยังแบบสอบตัวสุดท้ายไม่จบของปอตรีอะไรเงี้ย ก็คือรู้แล้วว่าเดี๋ยวกูต้อ้งทำงานเลยปึ้ม
โอ
ไม่เคยมีแบบโอ้ว้าวฉันว่างจังเลย วันนี้จะแบบว่านอนดูนกบินอะไรเงี้ย คือแบบว่า <laughs> พี่ว่าการคั่นกลางของพี่คือตอนไปเรียนเว้ย เราได้แบบอยู่กับตัวเองจริงๆในช่วงนั้นอะไม่ได้ต้องคิดเรื่องงาน ไม่ได้ต้องแบบคิดว่าจะทำยังไงให้อะไรมันดีขึ้นในแต่ละวันทุกๆวันแบบช่วงนั้นมันก็ทำให้รู้ว่าแบบเออจริงๆแบบชีวิตเรามันไม่ได้แบบมีแค่เรื่องงานอย่างเดียวนะ เราไม่จำเป็นต้องแบบพัฒนาตัวเองแบบทะเยอทะยานไปแบบเราจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของทุกที่อะไรเงี้ยคือแบบจริงๆชีวิตมันง่ายอาจจะง่ายกว่านั้น
อืม ครับ
แค่ทำงานแล้วได้เงินเดือนที่แบบสามารถเลี้ยงตัวเองได้ไม่เดือดร้อน เป็นงานที่เราทำแล้วแบบมีความสุขไม่ได้ suffer มาก คนที่แวดล้อมเราเป็นแบบมีคนเก่งๆในองค์กรเยอะๆให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้แบบพัฒนาตัวเองหรือแบบมองเขาเป็นไอดอลอะไรเงี้ยพี่ว่าแบบชีวิตมันก็จะอาจแค่แบบอาจจะแค่ง่ายๆประมาณนั้น
เรียงลำดับความสำคัญตอนนี้ครับส่วนใหญ่ที่คนให้ความสำคัญกันมันอาจจะเป็นแบบเงินเนาะเงินดีหรือว่า
อืม
passion เป็นงานที่เรารักมีคนรอบตัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้พี่แอมให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง
สำหรับพี่นะ
อืม
พี่อะเรียงลำดับเป็นคน
คนก่อนเลยครับ
คนก่อนแล้วก็เงินแล้วก็งานจริงๆเงินกับงานมันอาจจะแบบมาใกล้ๆกันอะเนาะแต่ว่าพี่อะอยากพูดเรื่องคนก่อนเพราะว่าเราอะไปอยู่ที่ทำงานอะเนาะใช้ชีวิตอะมากกว่าการอยู่กับแบบอยู่ที่บ้านหรืออยู่อะไรอีกคือวันหนึ่งอย่างน้อยๆ
อ่า อืม อืม
at least ก็ต้องแปดชั่วโมงแล้วถูกปะ
ครับ
ถ้าเกิดแบบคนที่แวดล้อมเราอะแบบสมมตินะแบบ toxic ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ในจุดนั้นหรือว่าทำให้แบบเราแบบเสีย
อืม
self esteem อะไรบางอย่างไปอะพี่ว่ามันมันค่อนข้างแบบบั่นทอนชีวิตไงถ้าเกิดจิตใจเราแบบพังทลายอะเงินกับงานอะก็ไม่มีทางแบบตามมาได้แน่นอนก็คือเละเออ
อืม เละเละ อืม อะไรทำให้พี่แหยมเอาคนขึ้นมาไว้ตรงนี้
คือในชีวิตที่พี่เป็นแบบเด็กจบใหม่หน้าตาใสบ้องแบวก็ยังแบบว่าไม่มีประสบการณ์ใดๆพี่ได้เคยแบบดีลงานกับเพจเพจหนึ่งเพจคุณดี
ครับ
engage ดีมากเลยค่ะก็เลยโทรไป
ครับ อืม
จะซื้อเพจเขาพี่ก็สวัสดีค่ะค่ะขอทราบ rate card หน่อยค่ะ
ครับ
ปลายสายเขาก็ตอบมาว่าน้องอายุเท่าไหร่คะอ๋อยี่สิบสองค่ะแบบใสๆใสๆ
ใสๆอายุน้อยก็ต้องดีสิ
อายุน้อยค่ะยี่สิบสองค่ะตอนพี่อายุเท่าน้องอ่ะพี่เป็น manager แล้วนะคะทำงานแบบเนี้ยก็คงเป็นได้แค่นี้แหละค่ะแล้วก็วางไป
เฮ้ย อ่ะแล้วเขาก็ไม่คุยกันถึงเรื่องงานต่อ
ไม่คุยกับฉันเขาก็วางไปแล้วพี่ก็แบบ อ่าอันนี้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉัน พี่ก็ช็อกไปแล้วพี่ก็แบบเออยังไงต่อดีอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นคือเครียดมาก
ครับ
ข้อหนึ่งคือแบบเฮ้ยทำไมเขาแบบฉันต้องเป็น manager แล้วหรอฉันเพิ่งจบใหม่อะไรเงี้ยข้อสองคือแบบฉันทำผิดตรงไหนหรออะไรเงี้ยแบบทำไมเขาต้องแบบแล้วเขาคือใช้น้ำเสียงที่แบบแบบว่า
อืม ครับ อุ้ยกลืนน้ำลายเลยอะ
กลืนน้ำลายเลยอะแบบน้ำตาคลอแบบพี่ก็เลยเหมือนให้พี่อีกคนพี่เป็น
ขมคอเหมือนกันเนาะ
media buyer ค่ะเขาเหมือนถามสรุปเลยก็คือได้ความว่าพี่อะไม่ได้แนะนำตัวว่าตัวเองอะเป็นใครมาจากไหน
หึ
คือแบบ
คือสมมุติว่าอ่ะพี่โทรมาหาผมสิ่งที่ถูกต้องมันเป็นยังไงสมมติ
เออ สวัสดีค่ะแหยมจาก
ครับ
blah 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 นะคะ
ต้องมี part นี้ก่อน
ต้องมี part นี้ก่อนต้องแนะนำตัวนางก่อนแบบพี่อ่ะคือกลายเป็นคนที่โทรหาใครแล้วแนะนำตัวตลอดเวลาเว้ยมาจนถึงตอนนี้เลย
อ๋อ สวัสดีค่ะแยมอายุยี่สิบสี่แล้วเป็น manager แล้วนะ
ค่ะใช่ค่ะตอนนี้โตแล้วค่ะแล้วก็บ้านอยู่แถวอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่เกินไปเกินไปเดี๋ยวจะสนิทเกิน
ยาวไปเขาก็จะวางเหมือนกันใช่จ้ะ
อันนี้คือเป็นขนาดเป็น part ลูกค้าเนาะ
ผ่านลูกค้า
หรือเป็น part แบบคนนอกองค์กรยังยังขนาดนี้
เออใช่ใช่
อ่ะ part part คนในคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับมีประสบการณ์ตรงเรื่องคนอีกไหมครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเราอะต้องดีลงานกับคนที่แบบว่าเขาค่อนข้างแบบ emotional อะเขาก็ไม่ผิดนะหมายถึงว่าที่เขาจะเชื่ออย่างนั้นเพราะเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบสิ่งเป็น part ที่ทำให้แบบเคย success มาในอดีตเราก็ต้องรู้ตัวเองอะไหวที่แค่ไหนเพราะว่าบางทีแบบการที่เราแบบเออโดนปฏิเสธอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ชอบแล้วแบบมันไม่รู้ว่าจะไปแก้ไขที่ตรงไหนอะเรื่อยๆๆๆซ้ำๆซ้ำๆอะพี่ว่ามันทำให้แบบ self-esteem เรามันต่ำลงเว้ยแบบว่าเราจะรู้สึกว่าเราแบบกลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองหรือว่าแบบไม่กล้าเสนอความคิดอะไรเลยอะไรเงี้ยเราต้องรู้จุดนั้นว่าเราควรออกมาหรือควรพอหรืออะไรเงี้ย
อืม อยากให้พี่แอมช่วยฝากตรงนี้หน่อยครับถึงคนที่กำลังดูอยู่ว่ามีวิธีการจัดการตัวเองยังไงบ้างเวลาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ครับ
อย่างที่ง่ายที่สุดเลยนะก็คือเปลี่ยนโฟกัสไปทำอย่างอื่นลองลุกออกไปสมมติว่าแบบไปเที่ยวหรือไปฟังเพลงหรือแบบหาเรื่องคุยอย่างอื่นกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันแบบหลุดจากจุดนั้นไปในจุดนั้นคือเป็นแบบว่าวิธีเบื้องต้นที่ง่ายที่สุด
คือหมายถึงว่าถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์จริงเราเผชิญมันอยู่เราอาจจะมองไม่เห็นภาพที่ชัดเจนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืมใช่
ถอยมาหน่อย
ถอยออกมาหน่อยอันที่สองก็คือพี่ว่าแบบให้เชื่อเสียงของตัวเองอย่างเช่นตอนนั้นพี่เชื่อว่าแบบพี่ทำได้พี่จะไปต่ออีกพี่จะอยู่ที่นี่ให้แบบนานกว่านี้เสียงคนรอบตัวก็บอกพี่ว่าเฮ้ยแบบช่วงนี้เธอดูแบบว่าทรุดโทรมนะเธอดูแบบไม่เจอคนอื่นเธอดูเงียบไปแบบเป็นคนแบบไม่ไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนนะอะไรเงี้ยพี่ก็เริ่มกลับมามองตัวเองว่าเออว่ะหรือว่าแบบ
อืม อืม มันไม่คุ้มกัน
มันไม่คุ้มกันหรือเปล่าหรือว่าแบบมันทำให้
อืม
toxic หรือว่าแบบสิ่งที่ไม่ดีที่เราเจอจากงานอ่ะมันมาทำมันมันเปลี่ยนแปลงตัวตนที่แบบที่เราเคยเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายพี่ก็เลยตัดสินใจแบบอ่ะออกพอออกคือแบบเฮ้ยลาออกมันแค่ลาออกอ่ะคือแบบ
อืม อืม
มันโล่งเลยเว้ยแบบเออว่ะแล้วเขาสุดท้ายเขาก็หาคนที่แบบอาจจะฟิตกับเขาหรือฟิตกับตำแหน่งนั้นกว่าเราอ่ะเงี้ยมาได้ซึ่งเราก็คือแค่ออกมันอาจจะดีทั้งกับทั้งเขา
เราเองทั้งเขาด้วย
เออใช่ทั้งเราและเขาด้วย
คนรอบตัวเราก็ดีขึ้นตามเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่พี่แบบ
ก็คือเชื่อมั่นในตัวเองแหละแต่ก็
ฟังเสียงคนอื่นด้วย
ฟังเสียงคนอื่นด้วยโอเคครับ
อ่าข้อที่สามคืออาจจะดูลึกๆ deep ๆหน่อยเนาะอาจจะแบบมีความแบบโอ้ธรรมะทำใจอะไรเงี้ยพี่ค่อนข้างเชื่อในความแบบว่าทุกอย่างมันแบบเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่ะมันเกิดขึ้นแล้ววันหนึ่งมันก็จะผ่านไปเว้ยคือแบบทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้สมมติว่าแบบวันนี้อยู่เครียดมาก
เครียดมากเลย
เครียดมากเลยแบบโหโดนด่าเยอะมากเลยอย่างเงี้ยคือแบบบางทีอ่ะคนที่แบบเขาพ่นสิ่งที่ไม่ดีออกมาให้เราอ่ะเขาลืมไปแล้วเว้ยเขานอนหลับไปหนึ่งวันเขาลืมไปแล้วอ่ะแต่คนที่ยังคิดอยู่อ่ะแล้วเอามาแบบทำร้ายตัวเองก็คือตัวของเราเองเดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม อืมดับไปอย่าไปใส่ใจเยอะ ก็เลยกลายเป็นพี่แอมที่ปลงอนิจจังอยู่ทุกวันนี้
โปร่งตกตอนนี้ค่ะพร้อมนั่งสมาธิใช่จ้ะ
โอเคครับ ก็อย่าลืมนะฮะโฟกัสสิ่งอื่นบ้างเนาะ
อืม
โฟกัสสิ่งอื่นบ้างเชื่อมั่นในตัวเองฟังคนอื่นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับทุกคนจริงๆเชื่อว่าอันนี้มีประโยชน์มากๆแล้วก็ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้ไม่ใช่แค่กับเรื่องคนเนาะแต่ว่ากับเรื่องงานทุกเรื่องที่กำลังอยู่ในหัวเราที่ทำให้เราเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้างั้นสุดท้ายฮะฟังเรื่องราวของพี่แหยมมาเยอะแล้วอยากให้พี่แหยมช่วยฝากคำถามถึงคนทำงานที่กำลังดูอยู่หน่อยครับ
เออ อยากจะฝากคำถามถึงทุกคนนะคะว่าทุกคนเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบเป็น toxic หรือว่าเป็นแบบบรรยากาศที่ toxic ในที่ทำงานไหมแล้วเราหนีหรือว่าเราสู้ค่ะ
โอเคครับหนีหรือสู้นะครับอย่าลืมฝากคำตอบกันไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้ามีเรื่องราวไหนที่พอจะเล่าได้ก็แบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่แหยมมากนะครับได้รู้เรื่องดีๆมากมายเอเจนซี่
โอเคค่ะ
เอ เอส เอ็ม อี สตาร์ทอัพองค์กรใหญ่เป็นยังไงวันนี้น่าจะได้ไปปรับใช้กันนะครับแล้วก็วิธีการจัดการกับคนที่ toxic ต่างๆนะครับสุดท้ายครับอย่าลืมฮะติดตามแปดบรรทัดครึ่งนะครับถ้าเกิดชอบรายการแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามได้ทุกช่องทางฮะ YouTube Facebook Instagram นะครับแล้วก็ TikTok นะครับผมและตอนหน้าคนทำงานที่มีงานเข้าจะเป็นใครเขาจะหน้าตาเป็นยังไงมีงานเข้าแบบไหนไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เย้